มาชิกสภาเมืองพัทยาเบอร์ 3 4 5 6 ยกทีม
เวลา 18 นาฬิกา
ถิ่นใดมีความจริงใจให้กันทุกคน พัทยาเมืองคนสร้างสรรค์ คือสวรรค์ของเราทุกคน
ใจเข้าถึง ใส่ใจใกล้ชิดประชาชน
บ้านนี้แสนอบอุ่นใจ
ราษฎรปี 2543 ปี 2549 เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมัยแรกและราษฎร ในปี 2561 ดำรงตำแหน่งรองนายกเมืองพัทยา และปี
พัทยา เข้าคูหา ให้กาเบอร์หนึ่ง เข้าใจเข้าถึง ใส่ใจใกล้ชิดประชาชน ต่อยอดต่อเนื่องเพื่อบ้านเมือง เพื่อคนพัทยาบ้านเรา เลือกเบียร์ปรเมศ เบอร์หนึ่ง พบง่ายต้องเบียร์ปรเมศ
สวัสดีครับสมาชิกเบอร์ ขอบคุณนะครับแห่งนี้เราไปมาแล้วว่าคุณป้าผมนะครับ ผมเรียกว่ายี่โก
การปลูกฝังความดีเนี่ยจะต้องเป็นหลักสูตร
แล้วก็กำลังขยายชายหาด ซึ่งจะทำให้พื้นที่มีความสวยงาม กว้างขวาง พร้อมที่จะจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น สุขภาพของเราจะเป็นการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนครับ มาร่วมพัฒนาเมืองพัทยาครับ
สังคม การศึกษา
สำหรับผู้ที่ นะครับจะได้รับชมจาก ในการ ถ่าย
สวัสดีครับ เลือกนายกเบอร์
แบบเดิมแล้วนะครับเพราะว่าเราได้พูดไปในหลายเวทีแล้ว เป้าหมายหลักของเรายังคงอยู่นะครับ4เป้าหมายนั่นคือ1นะครับก็คือการ กระตุ้น การกระตุ้นและการสร้างเศรษฐกิจการจ้างงานการสร้างรายได้
ยสภาประสบ
มาจากไหนไม่ใช่เรื่องสำคัญแค่เรารักกันเรารักพัทยาเรารักบ้านเราเรารัก
สภาเมืองพัทยา ทุกเขตครับเบอร์ 1ถึงเบอร์ 6ครับ
ประสบการณ์การทำงาน ผู้ประนีประนอมประจำศาลจังหวัดพัทยา คณะกรรมการสถาน นายภาสกรอยู่สุขหมายเลข 5 นายสุรินทร์ยิ้มใหญ่ บางสุรินทร์นักส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ด้านศาสนาอิสลาม นักพัฒนาสังคม และประสานงานชุมชน การศึกษาระดับปวส การตลาด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีไทยอิโตะ ประสบการณ์การทำงาน กรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเมืองพัทยา 3 เมืองพัทยา 4 เมืองพัทยา 11 กรรมการสมาคมวินเซิร์ฟแห่งประเทศไทย อดีตสมาชิกสภาเมืองพัทยา
พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อสักครู่ผมลงไปข้างล่าง มีเสียงแซว แยกไม่ออกเลย คนไหนรุ่นใหญ่ คนไหนรุ่นใหม่ รุ่นเดียวกันหมดเลย เป็นศักดิ์และเป็นศรีแก่ชาวเมืองชล เป็นผู้ที่ได้รับมอบหมาย
นี้เนี่ย ผมว่าท่านฟังเพลงนี้มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้ว ท่านคงจะจำเนื้อหาของเพลงทุกประโยคทุกคำพูดได้เป็นอย่างดี เพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นพัทยาจริงๆ นะครับของคนของวัฒนธรรมที่อยู่ที่นี่ พอมาอยู่ที่พัทยาในเพลงเรารักพัทยาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยยิ่งมีความชัดเจนสำหรับการที่เป็นเมืองน่าอยู่ของคนทั้งประเทศและเมืองน่าอยู่ของคนทั้งโลก ผมจึง